หม่อมเจ้าขจรจบกิตติคุณ กิติยากร พลตรีหม่อมเจ้าขจรจบกิตติคุณ กิติยากร เป็นพระราชโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระจันทบุรีนฤนาถ กับหม่อมเจ้าอัปษรสมาน กิติยากร หม่อมเจ้าขจรจบกิตติคุณ เมื่อทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชวิทยาลัย สมัยบางขวางแล้ว ก็ทรงศึกษาต่อที่ประเทศฝรั่งเศส เมื่อพ.ศ. 2457 จบหลักสูตรโรงเรียนนายร้อยทหารบก รับราชการทหารบก ประจำกรมจเรทหารบก เมื่อพ.ศ. 2466 ทรงสอนวิชาประวัติศาสตร์ทหารที่โรงเรียนเสนาธิการทหาร กระทรวงกลาโหม ทรงก่อตั้งโรงเรียนการปืนกลสำหรับนายทหารที่จังหวัดสระบุรี จากนั้นเข้าประจำกรมทหารมหาดเล็ก และกรมจเรทหารราบตามลำดับ หม่อมเจ้าขจรจบกิตติคุณ ได้รับพระราชทานยศพันตรี ประจำกรมเสนาธิการทหารบก ได้รับโปรดเกล้าให้ไปศึกษาต่อโรงเรียนเสนาธิการทหารที่กรุงปารีส แต่ยังไม่ทันจบการศึกษาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ทรงถูกปลดประจำการและต้องเสด็จกลับประเทศไทย หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เป็นอาจารย์พิเศษที่คณะอักษรศาสตร์ และคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และทรงดำรงตำแหน่งนายกสมาคมฝรั่งเศส หม่อมเจ้าขจรจบกิตติคุณ เป็นนักร้องประจำวงลายคราม และเป็นผู้แปลหนังสือแนวรบด้านตะวันตก เหตุการณ์ไม่เปลี่ยนแปลง All Quiet on the Western Front จากผลงานประพันธ์ภาษาเยอรมันของอีริก มาเรีย เรอมาร์ก ไว้ตั้งแต่พ.ศ. 2472 หม่อมเจ้าขจรจบกิตติคุณ กิติยากร เสกสมรสกับหม่อมราชวงศ์วิจิตรโฉม กิติยากร เมื่อวันที่ 4 มกราคม พ.ศ. 2477 มีโอรสธิดา 3 คนได้แก่ หม่อมราชวงศ์เกียรติคุณ กิติยากร อดีตผู้อำนวยการศูนย์พาณิชยกรรม นครลอสแองเจลิส สมรสกับอภัสรา หงสกุล นางงามจักรวาล เมื่อพ.ศ. 2510 ภายหลังได้หย่าร้างกัน มีบุตร 2 คน คือ หม่อมหลวงกิตติคุณ กิติยากร และหม่อมหลวงรุ่งคุณ กิติยากร หม่อมราชวงศ์สฤษดิคุณ กิติยากร อดีตประธานกรรมการบริษัทเชลล์ประเทศไทย และกรรมการธนาคารกสิกรไทย สมรสกับหม่อมราชวงศ์เดือนเด่น กิติยากร และท่านผู้หญิงสุจริตคุณ สารสิน สมรสกับอาสา สารสิน ราชเลขาธิการ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่ 2 ทุติยจุลจอมเกล้าฝ่ายหน้า เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นที่ 5 เบญจมาภรณ์มงกุฎไทย เหรียญรัตนภรณ์รัชกาลที่ 7 ชั้นที่ 4 เหรียญรัตนภรณ์รัชกาลที่ 9 ชั้นที่ 3 และเหรียญราชรุจิทองรัชกาลที่ 9